ตลอดทั้งวันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ พวงมาลัย และสิ่งของต่างๆ ไปถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิ พระครูวรสิทธิวิเทศสิทธิพร เมธังกโร เจ้าอาวาสวัดพุทธประทีป ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา โรงเรียนศึกษาบัณฑิตจังหวัดนนทบุรี นางสาวอนันตาภูศรีจากเขตพระโขนง นางสาวดวงใจตั้งตระกูลเขตหนองจอก ชมรมเชิดชูและสืบทอดพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย โรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรี นางสาวมานิดาผู้เจริญ บริษัท ที ซี ไอ Global Venture จำกัดนางอรชรตรีทองเขตคลองสามวา นางสาวเฉลิมพรอยู่ประเทศเขตราชเทวี ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลเปล่งประสิทธิ์สายลมเขตพญาไทและคณะ ชมรมลมหายใจไร้มลทิน ภายใต้มูลนิธิลมหายใจไร้มลทิน กลุ่มโค้งเอสพัฒนาเขตตลิ่งชันนอกจากนี้ยังมีประชาชนแต่งกายด้วยชุดกี่เพ้าและสวมใส่เสื้อสีแดงเนื่องในวันตรุษจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรโดยมีจิตอาสาพระราชทานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เดินทางมาลงนามทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ได้